ครับผมสวัสดีครับพบกับผมโปรตุเกสงานสวนครับผมมื้อนี้ก็มาจัด ปลูกผักให้เบิ้งครับปลูกผักปลูก บักอึบักน้ำเต้านะครับ นี่ครับ บ่ต้องแปลกใจครับผมอันนี้ก็ เอาขวดครอบไว้นะครับเนาะ เพราะว่าขันบ่ครอบไว้กลางคืนอากาศมันหนาวครับ เบี้ยน้อยมันสิตายนะครับเนาะ กลางเว้นมันก็ ร้อนแน่หนาวแน่นะครับอุณหภูมิบ่คงที่ครับผม ก็เลยต้องเฮ็ดสูตรนี้ครับ นี่ครับอันนี้ปลูกไปแล้ว2 มื้อนะครับเนาะ หมักน้ำเต้าครับ เปิดให้เบิ่งกันครับนี่ครับเบี้ยน้อยมันครับ ที่ผมเพาะไว้ในขวดนะครับเนาะ คลิปก้อนนะครับที่เพาะไว้นะครับเนาะ เพาะแล้วก็เลยเอามาลงไว้นะครับนี่ครับ ย้ายไว้เป็น ได้หมักต้น หมักน้ำเต้านะครับว่ามันหมักต้นนะครับเนาะ หมักน้ำเต้านะครับ ได้4 หลุมนะครับเนาะ อันนี้ผักที่บ้านไว้เหลือซ้ำนี่แล้วครับโอ้ยแมงกินนะครับถึงมันหนาวมันบ่ออกครับเนาะ นี่ครับอันนี้ผักคะน้ากะ เบิ่งไหมครับแมงกินนะครับนี่ ใบ หินใบแว่งใบ อันนี้หมดครับ เอาเสน่ห์มาปลูกแน่ครับ ไล่แมลงนะครับเนาะ จักมันสิไล่ได้ขึ้นบ่ได้ นะครับ แล้วก็ อันนี้ก็ปลูกย้ายมานี่ครับเนาะ ปลูกย้ายมานะครับอันนี้หมาก นี่ครับน้ำหมากน้ำเต้านะครับเนาะ4 หลุมครับ เอาลงมา ได้2 มื้อนี้ครับ ตัวนี้ก็ ผักไผ่นะครับหรือว่า ต้นอันนั้นนะครับเอาไว้ใส่ลาบนะครับเนาะ ตัวนี้ที่เป็นเบี้ยน้อยๆนี่ครับทั้งหญ้าทั้งอัน ในมะเขือเทศนะครับเนาะ นี่ครับกำลังเกิดกุ๊บเลย มันนึงถึงเถือดยังเป็นยังครับ นี่มาเบิ้งตัวนี้นะครับ อันนี้มีทั้งแบบพริกน้อยนะครับเนาะ แบบพริกน้อยนะครับ เดี๋ยวให้เบิ้งกันเลยครับนี่ ตัวนี้แบบพริกนะครับ ถึงในมะเขือเทศนะครับ มันหล่นลงมาเนาะ ก็เลย ปลูกใส่กันไปเลยครับ นี่ตัวนี้นะครับ ในพริกคือกันนะครับเนาะข้างบนนี้เป็นบักพริกนะครับ ข้างบนนี้เป็นบักพริกนะครับเนาะ นี่ครับ เป็นบักพริกครับ เดี๋ยวรอให้มัน ปงใบปงนี่มาจักหน่อยครับเนาะ แล้วก็บักอื้อนะครับ บักอื้อได้สองหลุมส่ำนี้นะครับนี่ อื้อนะครับ ปลูกที่ใดก็ตายหมดครับ เบิ่งรอบนี้สิเป็นจั่งใดนะครับเนาะ บักอื้อแล้วก็พริกนะครับ สองต้น ปลูกไว้ข้างกันเลย ครับ ทางนี้ก็บักอื้อคือกันครับ ปลูกไว้นะครับเนาะ พอได้เบิ่งได้แยงครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็ว่าสิเปิดออกอยู่นะครับเนาะ สายๆ จักหน่อย ใบมันก็เป็น นี่ครับ เบิ่ง เป็นเหลืองๆ ครับ บ่แน่ใจว่ามันตกกะโหลกบ่ครับ หรือจั่งใด แต่ว่าใบน้อยมันเขียวๆ อยู่นะครับเนาะ ใบหมกปงใหม่ครับ มีพริกต้นหนึ่งครับ ไว้ก่อนครับ เดี๋ยวคิดว่าสิเปิดออกให้มันรับแสงครับ ถ้าอบหลายมันก็สิตายนะครับเนาะ ตัวนี้หนานนี่ว่านผักชีนะครับ ตัวนี้นะครับ คิดว่าสิเป็นเบี้ยผักชีดอกครับนี่ อันนี้ ผักชีลาวเฮานะครับเนาะ เบิ่งสิเกิดสิใหญ่บ่ครับ ตัวนี้ก็เป็นพริกนะครับ เอาลงแต่เบี้ยนิดหน่อยเลยครับ เพราะว่าเพาะใส่กระถางไว้แล้วมัน นี่ครับ เพาะไว้ในนี่นะครับเนาะ นี่ครับ บักพริกนะครับ ตัวนี้เอาไว้สำรองนะครับ เดี๋ยวมันจักหน่อยก็สิเอาไปปลูกนะครับเนาะ มีตัวนี้บักแปบนะครับ โอ้ย ที่ว่ามาเหน็บไว้สามสี่ใน ห้าใน ออกมาในเดียวครับ เบิ่งทางนี้ครับ อันนี้เป็นของอ้ายลาวปลูกไว้ครับ กำลังงามครับ นี่ครับ หอมแบ่งครับผม หอมแบ่ง หอมบัวนะครับเนาะ อันนี้กำลังงามเลยครับ ทีแรกว่าสิบ่เกิด มาเกิดแทงหน่อออกมา โอ้ งามเลยครับ เดี๋ยวไปเบิ่งผัก อันกวางตุ้งครับ ทางพุ้นนะครับ เห็นบ่ครับ อันนี้ของกวางตุ้งของพ่อใหญ่ลาวปลูกไว้ครับ นี่ครับ กวางตุ้งบ้านเฮาครับ เพิ่นปลูกไว้ครับเนาะ พอได้เบิ่งครับ บ่แม่นพอได้เบิ่งดอก พอได้กินนี่คักแล้วครับ <laughs> โอ้ อันนี้เป็นผักอีหยังครับนี่ ผักสลัดบ่ครับ นี่ครับ เพิ่นปลูกไว้ มันคือเป็น ใบมันเหี่ยวลงเตะเสะนะครับเนาะ เพิ่นปลูกแซมกันเลยครับ นี่ครับ เห็นบ่ครับ เพิ่นว่าซื้อมาเด้นี่ครับ ก็บ่ฮู้คือกันนะครับเนาะ พอได้เบิ่งครับ นี่ครับ เบิ่งเช้าเบิ่งแลง แยงเช้าแยงแลงนะครับเนาะ เลิกงานมาก็มาเฮ็ด เลิกงานมาก็มาเบิ่งนะครับ พอได้เบิ่งได้แยงครับนะ นี่ข้างบักถั่วครับ หลายคนปลูกนะครับ บ่แม่นว่าปลูกแต่ผมผู้เดียวครับผม กะจั่งใดก็ฝากติดตามนะครับเนาะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม